ค่ะเสด็จแม่บ่แม่นเสด็จพ่อ
บังอาจมากแล้วมันเป็นไผพะยะค่ะ ลากคอมันออกมาแล้วเสด็จพี่
จัดการเลยไหมคะ
เฮ้ย มาดิเว้ย
เสด็จพี่ก็คอยพะยะค่ะ
เฮ้ย ใครกันวะ
เสด็จพี่ระวังพะยะค่ะ
เสด็จพี่เสด็จพี่เสด็จพี่
พี่บังอาจ
มึงบังอาจมากมึงบังอาจมาก
หนีไป
พี่ไปก่อนพี่มาพี่ไปก่อน
อาคาเดียหนีไปเสด็จแม่
เสด็จแม่
บาดที่โทษแม่ยาไหมคะ
เสด็จแม่
เสด็จแม่อย่าเห็นพะยะค่ะ
เจ็บว่าจ้ะพี่ เสด็จพี่ เสด็จแม่ลูกละ
เสด็จแม่
ช่วยเทียบเทียบว่าแม่ขอโทษ
เสด็จแม่คือทำลายจิตใจเสด็จพ่อเพียงนี้พระเจ้าค่ะเสด็จแม่
แม่ขอโทษกับแม่
เสด็จแม่ บอกลูกมาเถิด เสด็จพ่อกระทำสิ่งใดผิดต่อเสด็จแม่ เสด็จแม่จึงกระทำเช่นนี้พะยะค่ะ
แม่เราไปค่ะเสด็จแม่ เสด็จแม่ทรงทำเช่นนี้ เสด็จแม่บ่สงสารพวกลูกบ่บ่เพคะ ลูกหลาน พวกเจ้าบ่ท่านเป็นผู้ใหญ่ พวกเจ้าบ่เข้าใจหัวอกของแม่ดอกค่ะ พวกเจ้าหูบ่ว่า พ่อของพวกเจ้านั้น ให้แม่ได้บ่ทุกสิ่งทุกอย่าง บ่ว่าสิเป็นแก้วแหวนเงินทอง หรือว่าสมบัติพัสถาน แต่สิ่งที่พ่อของพวกเจ้าให้แม่บ่ได้นั่นก็คือ
สิ่งใดกันไหมคะ
คืออย่างไปคะเด็จแม่
คืออย่างการเสด็จแม่
นั่นก็คือความสุขของลูกผู้หญิงจังใดล่ะลูกหลานโอ้แม่
หยุดก่อนเสด็จแม่
พี่
เสด็จแม่ฟังแม่นะลูก
ภาพที่เห็นเมื่อกี้ มันขัดจากความเป็นจริง หากว่าเสด็จแม่ ยังหากพวกลูกๆอยู่แล้วก็
หากสิลูก
ได้โปรดกลับมาไทยเถอะพระเจ้าค่ะเสด็จแม่
ลูกหลาน
อย่าทำเช่นนี้เลยพระเจ้าค่ะเสด็จแม่
ลูกหลาน จริงสินะ ถึงแม่จะพูดอะไรออกไป มันก็เหมือนการแก้ตัว พวกเจ้าน่ะหูบอกว่า ถ้าเกิดพ่อของพวกเจ้ารู้เรื่องนี้ แม่จะต้องถึงตัดคอดิ โถ่แม่ แม่จะต้องตายนะลูกโอ้แม่
เสด็จพ่อต้องรู้ความจริงเสมออย่างแน่นอนพระเจ้าค่ะเสด็จแม่
มาได้แม่ไม่อยากตายแม่
กลับมาไทยเถอะเสด็จแม่
โอ้แม่ไม่อยากตายนะลูก
บอกไป
กลับเถอะนะเพคะ หรือว่าพวกเจ้าอยากให้แม่ตายแล้ว ถ้าพวกเจ้าอยากให้แม่ตาย ไปสิ รีบไปกราบทูลพ่อของพวกเจ้า ให้รู้เรื่องนี้ ให้มาตัดคอแม่ให้มันตายเลย ไป ไปไป
เสด็จแม่
บอกไปคะเด็จแม่ พวกเจ้าบอกหักแม่
เสด็จแม่
เทวะ
ทรงพระทัยเย็นๆเราฟังลูกเสียก่อน ลูกกระทำเช่นนั้นบ่ได้ดอกพะยะค่ะ
พวกเจ้าไม่ได้ดอกไปค่ะ
เหมือนการกระทำมาตุฆาต ขาประมาณดาของตนเอง โบราณบาหมูกับแม่ หมานั่นกับแม่ พวกลูกๆที่เป็นคนแท้ๆที่กระทำเช่นนั้นได้จังใดพะยะค่ะ
ก็ทำบ่ได้ดอกเสด็จแม่
ทำอะไรดอกไปคะ
ขอได้บ่พะยะค่ะพระองค์
เทวะ
จงทรงกลับพระทัยเสียเถิดกลับพระทัยตอนนี้ยังทันนะพะยะค่ะ
ยังท่านนะไปคะเด็ดแม่
พวกลูกสิถือว่าบ่มีอย่างเกิดขึ้นพะยะค่ะเสด็จแม่
แม่ขอบใจพวกเจ้านะ ที่ยังหักแม่ ที่ยังเข้าใจแม่อยู่ แม่กลับใจบ่ได้ดอก แม่มาไกลเลย แต่ว่า นี่มันตำหนักส่วนตัวของแม่ เสด็จแม่ เมื่อต่อไป ครั้งต่อไป ถ้าแม่บ่เรียกบ่ขาน อย่าเสนอหน้าเขามาที่นี่อีก
เสด็จแม่
จำไว้
เสด็จแม่
แม่ เข้าใจไหม เสด็จแม่
เสด็จแม่กลับมาได้เถอะพะยะค่ะเสด็จแม่
เสด็จแม่ เสด็จแม่ไปค่ะ โธ่ เขาเสียจังไดเดี๋ยวไปคะเด็ดพี่
สีประภาเทวันโรมาลี
เสด็จพี่
สุดท้ายแล้วสิ่งที่เขาซาเขาลืมมันก็เป็นความจริงนี่เนาะ
เสด็จแม่คงบอกกลับมาไทยแล้วพะยะค่ะ สิ่งที่เราสิต้องคิดตอนนี้ก็คือ เราสิเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาผู้ใดกันพะยะค่ะ
เทวัน ก็มีแต่อามาสาตาตอนหลังที่พี่เนี่ยเสื้อใจแล้วก็ไว้ใจ พี่ว่าเล่าเรื่องนี้ขึ้นไปปรึกษากับอามาสาตากันเถอะ
แม่ละพะยะค่ะเสด็จไปกันเถิดพะยะค่ะ
พี่น้องอีพ่อแม่ไปแห่เขาพันก่อนเด้อตอนนี้ปุญญาเฮาอีพ่อแม่เฮาครับบุญพระเวทเนาะฟังเทศมหาชาติตามจารีตประเพณีของเหตุสิบสองตอนนี้อีพ่อแม่กำลังแห่เขาพันก่อนเอาพี่น้องไปแห่เขาพันก่อนทั้งคุณน้ำเด้อและเจ้าของรถกทสามสี่เก้าเจ็ดอุดรสามสี่เก้าเจ็ดถ้ายังไม่เคลื่อนเคลื่อนด่วนนะครับเอาต่อ